คือเรานั่งดูไปแล้วแบบก็มึงโง่นี่หว่า
<laughs>
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราครับ โอ เอส ฟาย Day
เย่นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับ
โอเค
โอ เอส ฟาย Day นะครับเจอกันทุกวันศุกร์ครับทาง Online Station YouTube และ Facebook ครับวันนี้เรามีการ์ตูนเรื่องใหม่เรื่องเด็ดที่พวกเราอ่านไปแล้วสองเล่มแล้วแบบเฮ้ยอยากเอามาแนะนำว่ะ
เย่ เฮ้ย ถ้าเกิดแบบคุณแบบว่า คุณเป็นคนชอบ แปดสิบเก้าสิบ เนี่ยคุณต้องอ่านวันเรื่องนี้
อ่า ใช่เออนะครับผม
ครับผมยอดคุณน้าจากต่างโลกนั่นเองนะครับ ตอนแรกก็แบบว่า เอ้ย เราน่าจะแบบว่าชินกับ Isekai จนเราแบบไม่น่าจะแบบอะไรแล้วนะว่าวะ
อ่านด้วยความที่แนว Isekai หรือว่าไปต่างโลกเนี่ยต้องอันนี้ก็ยอมรับกันตรงๆนะฮะว่าพักหลังๆไม่ใช่พักหลังหรอกพักใหญ่ๆแม้แต่จนปัจจุบันเนี้ย
ครับ อืม
เฮ้ยแนวเรื่องการไปต่างโลกเนี่ยมันยังเยอะอยู่คือมันต้องเรียกว่ามันมันกลายเป็นแบบเจนใหม่แล้วอ่ะแต่ก่อนมีแบบแนวโชเนนมีแนวเซเนนมีอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับอ่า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 
อันนี้เราต้องยก category อันนี้ออกมาแล้วว่าเป็นแนวต่างโลกแต่แนวต่างโลกเนี่ยมันจะ dark หรือมันจะสดใสหรืออะไรมันแล้วแต่เออแต่แกนหลักอ่ะก็คือการไปต่างโลกมาจากโลกปัจจุบันเราไปอยู่อีกโลกนึง
อ่า
อะไรยังไงก็ว่าไป
อ่า
เลยนะฮะ
ถูกต้องครับพี่ชาโมนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้หลังจากนี้อาจจะ spoil หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการ
ครับ
spoil เพื่อจะชวนทุกๆคนนะครับ ไปลองอ่านดูนะครับมันน่าสนใจจริง
ไม่แต่ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องนี้มันไม่มันไม่ spoil หน่อยนึงมันเล่าไม่ได้
เออจริง เพราะว่าโครงสร้างเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะแบบว่ามันเป็น pattern น่ะ มันชัดเจนอยู่อ่ะ
อ่า
เออนะครับ แต่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเล่นย้อนแย้งกัน
อืม
ปกติแล้วเราเขาจะเล่าว่าอ่ะเราอยู่ในสถานะนี้ตอนโลกนะปัจจุบันอาจจะเป็นรถเอ่อ
อ่า ทรัคซัง
เออทรัคซังตุ้มแล้วไปอยู่ต่างโลกหรือมุกใหม่ไปอยู่ต่างโลกแต่ครั้งนี้มันใช้กลับกันเขาไปอยู่ต่างโลกแล้วเขากลับมาว่ะ
ครับ อืม เขาไปมาแล้วเออแล้วก็กลับมาแล้วด้วย
เออ เออ นะครับก็เรื่องนะครับ
เออ
เล่าผ่านตัวคุณหลานที่กำลังจะไปเยี่ยมคุณน้าเขาแบบว่าอยู่ดีๆก็ตื่นฟื้นจากโคม่า
อืม อ่าเพราะว่าสิบเจ็ดปีก่อนคุณน้าเนี่ยเคยโดนทรัคสั่ง
เออ
ชน
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้สตินอนเป็นแบบเจ้าชายนิทรา
อ่า
ยาวอยู่โรงพยาบาลครับผ่านไปสิบเจ็ดปีอย่างที่เซียนบอก
เออ
ตื่นขึ้นมา
เฉยเลย
อ่าเขาหลานก็เลยไปเยี่ยมแต่แต่มันมันมีมันมันก็มีเล่าอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับว่าทำไมเขาไปเยี่ยม
อ่า ใช่แล้วนะครับ อ่า อ่า
ไอ้ตู่แต่ตอนแรกมันปูมามันเหมือนมัน dark มากเลยนะเพราะแบบมันปัญหาทางบ้านหลาน
เออ อ่าโน่นนั่นนี่อ่า
เออแต่สรุปนะครับนี่คือการ์ตูนตลกนะฮะผมพูดตรงนี้เลยผมพูดตั้งแต่ต้นเลยคุณ
<laughs> แต่ลายเส้น ลายเส้นแม่งโคตรชั่วเลยอะลายเส้นมันพาไปทาง dark มากอะ
เออใครที่แบบจะหวังแบบความแบบอะไรนะแบบอารมณ์เหมือนเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ
เออ
อารมณ์เหมือนแบบอ่า Log Horizon จริงจังหน่อย
ครับผม ครับผม
Sword Art หรือแบบอ่าเรื่องที่ไปต่างโลกอื่นๆก็ตามแต่
อ่า เออ
อันนี้การ์ตูนตลกแต่
ครับผม
อาอาจจะไม่ได้เล่าวิธีเล่าอาจจะไม่ได้เหมือนโคโนซึบะ
เออ
นะครับ อันนั้นก็การ์ตูนตลกเหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับโอเคนะฮะเจ้าตัวหลานนะครับชื่อจริงๆเขาคือทาคาฟูมินะครับ
ครับ เรียกหลานครับเรียก
เรียกหลานละกันนะกับหลานละกันจะได้เข้าใจภาพตรงกันนะครับหลานก็มาเยี่ยมครับแล้วตามที่พี่ชาโมบอกก็มาเจอเอ่อน้าน้าเพี้ยนไปแล้วครับน้าพูดภาษาอะไรไม่รู้อารุบะอาบุระเบบาบาโบเบ
เรียกหลานเถอะเออ อืม เป็นอ่านะเขาบอกว่าเป็นเป็นภาษาที่เขาใช้กันในต่างโลก
อ่าอะไรอย่างนั้นแล้วไอ้หลานเนี่ยก็แบบว่าเอาละเพี้ยนไปซะโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมันคือเรื่องเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาเฉลยเลยคือคือเขาไม่มาสนใจเลยนะแต่ว่าโครงสร้างว่านั่นให้มันซับซ้อนเขาไม่สนใจเลยบอกอ๋ออยากรู้ใช่ไหม
เอ อ เออ อ่าอ่าอ่า เออ
ได้ดีดีเขาก็ใช้เวทครับเอาลมอ่ะยกแก้วขึ้นมา
อ่ะ เออมันไล่เวทก่อน
เออไล่เวทก่อนแล้วตอนแรกเอ๊ะไม่ได้ผลอ๋อต้องไล่เป็นภาษาญี่ปุ่นคือเขาอยู่เขาอยู่โลกนี้แล้วถ้าจะไล่ต้องไล่เป็นภาษานี้
อ่า ครับ ใช่
แล้วแก้วก็ลอยขึ้นมาครับ
อืม
ไอ้หลานมันก็จะเจอขึ้นมาซะงั้นก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าหลานเชื่อแล้วว่าตัวน้าเนี่ยมีเวทมนต์จริง
อืม อ่าแล้วแบบต้องบอกว่าไงดีอ่ะด้วยความที่อย่างที่บอกครอบครัวมีปัญหาเออนะครับเขาก็เลยแบบเฮ้ยต้องมาด้วยความจำเป็น
อ่า ครับ อ่า
อาศัยอยู่กับน้าด้วยการแชร์ห้องกันอยู่
ครับผม
และอาชีพที่ทำเพื่อหาเลี้ยงปากท้อง
อ่า
ยูทูบเบอร์ครับ
<laughs> คือคืองี้คือเรื่องนี้มันเจ๋งตรงนี้มันเอาชีวิตจริงจริงๆของของเอ่อคู่น้าหลานเนี่ย
เออ ครับ
ลองดูซิว่าถ้าใช้ชีวิตณปัจจุบันอ่าในเรื่องอ่ะอาจจะย้อนไปประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด
อ่าแถวๆนั้น
อ่ะประมาณแถวๆนั้นแล้วกันนะฮะก็คือเออลองดูดิว่าถ้าใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วตรรกะทุกอย่างที่คิดคิดจากมุมมองจากคนจริงๆแต่เอาความเป็นแฟนตาซีที่ไอตัวน้าไปเจอมาเนี่ย
ครับ อืม อ่า
เอามาแก้ปัญหาหรือเอามาทำอะไรสักอย่างในเรื่องนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับพี่โม่คือมันตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นการ์ตูนระยะยาวมันจะเป็นการ์ตูนแก๊กอยู่ที่เหมือนกับแบบมีสถานการณ์สถานการณ์หนึ่ง
ครับ อ่า
และก็ให้มันจบลงไปตรงนั้น
ใช่
เออนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมชอบมากตอนที่ถ้าเราเอ่อได้อ่านตอนแรกมาถึงเลยอ่ะความผูกพันระหว่างน้าหลานคู่นี้คือมันเริ่มตั้งแต่เด็กแล้ว
<chuckles> อ่า
อ่านะครับผมว่าเพราะน้ากับหลานเนี่ยห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะฮะเขาก็เลยเล่นเกมด้วยกัน
อืม
และการเล่นเกมด้วยกันมันก็เลยเป็นการแชร์ประสบการณ์บางอย่างด้วยกันนะครับตัวน้าเนี่ยอยู่ในยุคของเซกาอันนี้อันนี้ถ้าเกิดใครที่เปิดมาดูเนี่ย
ครับ อืม อ่า
อันเนี้ยถึงถึงได้จะบอกว่าเรื่องนี้มันเน้นที่ปี แปดสิบ เก้าสิบ พอสมควรต้องรู้จักก่อนเซกาคือบริษัทเกมค่ายหนึ่งนะครับที่ณปัจจุบันยังทำเกมอยู่แต่
ครับ อ่าก็ล่าสุดที่อ่าเห็นเครดิตมาเลยก็คือ Total War
อ่า
ของฝั่ง Warhammer
ครับผม
อ่ายังมีเครดิตของ Sega อยู่ภาคภาคที่สามแล้วเออ
ใช่แล้วครับใช่แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงยากุซ่าด้วยมั้ง
อ่าใช่ใช่ใช่ยากุซ่า
อ่านะครับผมยากุซ่าภาคใหม่ด้วยนะครับแล้วก็นั่นแหละฮะก็คือค่ายเซกาปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำคอนโซลอีกแล้วแต่ว่าคุณน้าเนี่ยตอนที่เขาจากไปอ่ะ
ครับ อืม
ตอนที่เขาจากไปตอนอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยมันเป็นยุคของเอ่อเมกะได
โอ้โห ต้องบอกว่าในยุคนั้นนะฮะเผื่อน้องๆไม่ทันตอนนั้นไม่ได้มีแค่เครื่อง
อืม
PlayStation นะครับผมคู่แข่งในตลาดตอนนั้นถัดมาจากยุค
ครับ
Famicom เนี่ยของ Nintendo นะครับผมมันก็จะมีพวก
อ่า
Sega กา Saturn
อ่า
Sega Dreamcast
ใช
อันนี้ไม่ได้เรียง่นะ อันนี้ผมพูดตามที่ผมนึกออกเออครับ
อ่าอ่าถูกต้องครับอ่าใช่แล้วครับ
เซียนมีหมดเลยนะครับ ใครอยากดูคอมเมนต์ไว้เยอะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะไอ้บ้าเอ้ยแล้วนั่นแหละครับยุคสงครามซีดีนะตอนนั้นมันก็เลยตื่นตูมด้วยแล้วเขาก็เอามาพ่วงกับเรื่องในเรื่องก็คือตัวเอกของเรื่องก็พยายามเหลือเกินที่จะแบบเหมือนไปตามหาเกมที่ตัวเองอยากเล่นเพราะ
มันเป็น fanboy เซกา
<laughs> แล้วมันจบ
แค่นั้นเลย
เอ้ยแต่ผมอะขอขอใครที่ get มุกเนี้ยช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยได้ว่าคือผมไม่
ครับ
get จริงๆไอ้มุกที่มันแบบมันบอกว่ามันระบายความอัดอั้นในเซกาของมันอะในสมุดพ็อกเก็ตบุ๊กมันอะเออแล้วตอนนั้นมันกำลังจะโปรโมทเรื่องอ่าเวทเวททำให้ลืม
อ่า อ่า
อ่ะมันเลยบอกว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วถ้ามันเลวร้ายมากอะช่วยทำให้ลืม
อ๋อ มันเป็นผลโหวตของนิตยสารที่เขาแบบอ่าเป็นโหวตว่าแบบเฮ้ยเกมที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลของเครื่องเซกา
<laughs> อ่า อ่า Sega Saturn
และ อ่าแล้วถ้าเกมที่มันชอบมากๆไม่ได้อันดับเนี่ย
อ่า
ก็จะแบบล้างความทรงจำ
อ่าใช่ใช่ใช่นะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็อันหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งคือความเลวร้ายอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ซึ่งมันอ่านแล้วหลานมันร้องไห้ที่หายไปโป่งเลย
เออ ครับ อ่า
อ่านั่นคือประเด็นครับมันก็คือการเอามุกเหล่านี้มาใช้แล้วก็พยายามหากินผ่านยูทูบเบอร์
อืม
ก็คือการทำคลิป YouTube ซึ่งแน่นอนว่าเวทมนต์ที่อ่าตัวน้าใช้เป็นของจริง
อ่า
แต่เหล่าคอมเมนต์
คนดูมันอ๋อ ซี จี สวยนะ เออ ซี จี เจ๋งดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้อย่างหนึ่งมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฝังไว้ด้วยนะครับว่าแต่ละอย่างพยายามใส่ความเข้าใจลงไปให้แล้วก็รวมถึงอาชีพที่ชื่อว่ายูทูบเบอร์ที่ญี่ปุ่นด้วยผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดจากข้อมูลเขาไม่ผิดเพี้ยนเนี่ย
อืม อืม ครับ
อยู่อาชีพยูทูบเบอร์ที่ญี่ปุ่นน่ะเหมือนกับเป็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างตั้งแต่ปีสองพันสิบ
อ่า ใช่ครับ ต้องต้องบอกว่าอ่าอันนี้อันนี้ผมเสริมให้เลยนะฮะ อันนี้แบบเป็นความรู้เลย
อ่า
คือผมได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นปีหนึ่ง
เออ
แล้วอ่าไปกับแป้งซิบิงเนี่ยแหละ แล้วได้อ่าเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทาง
เออ
Google หรือว่า YouTube ญี่ปุ่นเขาเชิญขึ้นสำนักงานใหญ่ของเขาไป
เออ อ่า
เพื่อไปไปคุยงงคุยงานอะไรพวกเนี้ย
อ่า
บนตึกอะ
อืม
ผมได้เห็นแบบพวกอ่ามันจะเป็นช่องดังของญี่ปุ่นช่องหนึ่งคือช่องฟิชเชอร์
อ่า
แล้วเขาจะมีโปสเตอร์มีเป็นกรอบรูปอะไรอยู่ในนั้นด้วยเป็นเหมือนกึ่งกึ่งทำเนียบ
อืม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  ครับ
ที่นู่นคือแน่นอนว่าค่า ซี พี เอ็ม หรือว่าค่าเงินจากโฆษณาของแพลตฟอร์มในญี่ปุ่นอ่ะของ YouTube อ่ะ
ครับ
จะได้เยอะกว่าบ้านเราอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าตอนนี้ถ้าหากใครมองว่าไทยจริงจังขนาดไหน
อ่า อืม
ญี่ปุ่นเขาปูทางแล้วก็พื้นฐานแน่นกว่าเรามานานหลายปีแล้ว
อืม
ยูทูบเบอร์ที่ญี่ปุ่นที่นู่นนะฮะต้องบอกว่าเทียบเท่าได้กับดารามานานแล้วและตั้งแต่แรกๆเลย
อืมนะครับก็เอาเป็นว่าของบ้านเขาเนี่ยนะฮะก็คือเริ่มมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเป็นสิบกว่าปีแล้วซึ่งนั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นว่าเออเขาก็ยึดอาชีพนี้แล้วก็ลองทำกันนะฮะระหว่างนั้นเองฮะความสัมพันธ์น้าหลานก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาครับรวมไปถึงเรื่องของการย้อนยุคไปถึงสิ่งที่พวกเขาเคยเล่นด้วยกันครับแล้วเขาก็จะไปดึงเอาจุดพวกนี้มาเขาเรียกอะไรดีเอามานำเสนอบ้างเช่นแบบเรื่องของเกมแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรนะคืออาจจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เขาเลยพยายามจะเซ็นเซอร์คำเพิ่งเคยเห็นมีแต่การเซ็นเซอร์ภาพว่ะแบบภาพตาม
เออ ครับ อ่า ครับ อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
rate นะแต่อันนี้เป็นการเซ็นเซอร์คำ
อืม ก็คือจะไม่เอ่ยถึงชื่อเกมตรงๆแต่อันนี้เราเอ่ยได้แหละไออย่างเกมแรกที่ไอไอ้น้ำมันอยากเล่นเหลือเกินอ่ะ
ครับ อ่า
Guardian Hero
อ่
เออเงี้ย
เขาก็จะใช้คือว่า Guardian He แล้วก็อะไรวะ
เออ
เอออะไรอย่างนั้น
ครับ
สนุกไหมชอบไหม
จะบอกว่ามันเป็นมันเป็นเกมแนว beat 'em up ที่ผมเคยเล่นตอนเด็กๆ แล้วผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้วมันหนุกจนผมต้องมาถามชื่อเกมกับเซียน
อ่า
แต่ทุกวันนี้ผมยังอยากให้ทำรีเมคหรือ remaster ลง Steam หรืออะไรพวกนี้อยู่เลย
เออนะครับ
เออ
Guardian Hero เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการผสมผสานกันระหว่างเอาแนวการต่อสู้
อืม
แล้วมาทำมาเป็น Beat 'em up ด้วย
อ่าแต่เซียนอย่าอธิบายเยอะเพราะไม่งั้นเซียนจะเหมือนน้าในเรื่องแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เออโอเคนะครับก็นั่นแหละฮะแล้วก็เรื่องราวอ่ะก็ลามปามไปจนถึงสุดท้ายแล้ววิธีการ
ครับ
<laughs> วิธีที่ฮามากวิธีการถ่ายทอดความทรงจำของน้าให้หลานดูก็คือการใช้เวทเหมือนเวทจอจอทีวี
อืม อ่าแล้วขึ้นมาเป็นโฮโลแกรมดูอะไรกันอย่างเงี้ยมีกรอมีอะไร
ไม่ใช่แล้วแล้วแบบเหมือนจอแม่งไม่รู้อันนี้จำไม่ได้นะแม่งเป็นสี่ต่อสามอ่ะ
เออ เอาเหรอ
จอคือไม่ใช่วายอ่ะน่าจะเป็นสี่ต่อสามอ่ะไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วแต่เอาเป็นว่านั่นแหละฮะแล้วก็ก็มีการมีการแบบ
เออเออเออ
forward มีย้อนหลังมีอะไรด้วยเพื่อที่จะเป็นการบอกเล่าว่าประสบการณ์ที่น้าเจอมาเป็นยังไงซึ่งถ้าเจาะลึกแล้วเนี่ยก็อย่างที่พี่โม่บอกมันแอบ
อืม ครับ
dark หน่อยๆแต่เป็น dark ฮาๆนะ
อืม
dark ฮาๆเช่นโอ้โหหลานมันก็จะแบบคือเขามีเขามีภาพฝังใจเขา
อ่า แบบเฮ้ยเจ๋งว่ะนะแม่งได้ไปอยู่ต่างโลกอ่ะ
โอ้ยนี่ต้องมีพรรคพวกอะสิ
เออต้องแบบแฟนตาซี Dragon Quest Final อะไรหน่อยอย่างนี้แหละ
อ่าอ่าอ่า
อ่าสุดท้ายครับคือ set up ที่โลกนั้นอ่ะคือทุกคนแม่งทั้งสวยและหล่อ
ลงไปปุ๊บ เออ <laughs>
แล้วหน้าแบบน้ามันคือโอเคมันก็คือหน้ามนุษย์ปุถุชนเราเนี่ยแหละนะฮะผมไม่ได้บอกว่าพวกเราหน้าตาดีกว่าแต่อย่างใดอ่ะแต่แต่ในโลกนั้นน่ะมันมันอารมณ์เหมือนแบบมันเกาหลีเลยอ่ะที่คุณเห็นกันในจอสวยหล่อกันหมด
เออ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  เออเออ เออเออ อ่าอ่าอ่า
เออแต่แบบพอหน้าอย่างนี้ไปปั๊บอ่ะคนที่นู่นแม่งมองเออมึงออกป่ะเนี่ย
<laughs> แล้วลุมกระทืบ
เออกระทืบก่อนเลยเออหรือก๊อบบี้หรือเปล่าเนี่ยเอากระกระทืบมันก่อนเลยเออ
เออเออเออ ใช่ฮะแล้วก็แบบว่าเขาก็เล่านะครับด้วยความเจ็บช้ำว่าเขาเนี่ยโดนกระทำอะไรมาบ้างนะครับหนำซ้ำยังไม่พอยังมีการโดนดูถูกโดนเหยียดหยามจากเอ่อเหล่าแบบเขาเรียกอะไรนะผู้หญิงน่ารักเต็มไปหมดเลยในเรื่องนะครับมีจะมีคนที่มาพัวพันของตัวน้าด้วยเนี่ยอยู่หนึ่งคน
เออ เออ อ่าเอาจริงๆถ้าถ้าอ่านไปสักพักจะรู้หลักๆมันจะมีสามคนแหละ
ใช่นะครับผมซึ่งซึ่งจริงๆแล้วแบบไอ้ตัวหลานนี่คือแบบไอ้ตัวหลานนี่ไม่เข้าใจน้าจริง
เออ คือ ความสนุกของเรื่องอ่ะแน่นอนถ้าคุณเป็นคนอ่านคุณจะเปรียบเสมือนหลานอ่ะ
เออ เออ
ว่าเวลาแบบไอเราเจอน้าที่แม่งหลงยุคไปอ่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะคือแบบเออน้าที่มันไม่ประสีภาษาเรื่องสังคมเรื่องผู้หญิง
อืม อืม
หรืออะไรต่างๆอ่ะแล้วเราเราพอไปเจอเหตุการณ์ที่น้ามันไปเจอที่ต่างโลกการตัดสินใจที่น้ามันทำอ่ะ
ครับ เออ
คือเรานั่งดูไปแล้วแบบก็มึงโง่นี่หว่าเออ
<laughs> มันอย่าอย่าเรียกว่าโง่ดีกว่าครับเรียกว่าน้าเขาเนี่ยเป็นโอตาคุตัวจริงคือนอกจากโอตาคุธรรมดาไม่ธรรมดาด้วยนะเป็นโอตาคุด้วยและเป็นซึนเดเระด้วย
เออ เออแบบ ไม่ไม่ไม่มันไม่รู้ว่าซึนเดเระคืออะไร
คือเออ <laughs> จนจนจนหลานต้องพยายามจะอธิบายหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ เออ
ซึ่งประเด็นก็คือว่าในเรื่องนี้ครับคุณจะเข้าใจได้กึ่งหนึ่งด้วยก็คือคุณต้องพยายามเข้าใจ ความคิดของตัวน้าพอสมควรนะครับแล้วอย่างที่บอกครับเขาเล่นเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
pop culture ตอนสมัย
อืม
แปดสิบ เก้าสิบ ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำการบ้านมาบ้างก็จะดีแต่ถ้าเกิดไม่ในเรื่องก็พยายามอธิบายอยู่นะครับโดยตัวหลานที่พยายามจะพูดขึ้นมานะครับเช่นเขามีการพูดถึงรายการทีวี
อ่า ครับ อืม
รายการญี่ปุ่นรายการหนึ่งนะครับชื่อที่ที่ดังมากๆนะครับแล้วก็ยาวนานทีเดียว
ใช่
อ่านะครับผมอันนี้ผมจะขออภัยจำชื่อเขาไม่ได้แล้วผมจำได้รุ่นก่อนหน้านั้นก็คืออย่างคู่ฮูฮา
อ่า
อ่าแต่อันนี้เป็นรายการของทางญี่ปุ่นเขานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณตำรวจป้อมยาม
ครับ อืมก็เป็นการ์ตูนตำนานของโชเนนจัมป์นะครับผมที่เพิ่งจบไป
ใช่แล้วครับแล้วที่เพิ่งจบไปเนี่ยคืออยู่มานานถึงสี่สิบปีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจที่มีตอนยาวถึง
เออ อืม
หนึ่งพัน ตอนขึ้นนะครับแต่ว่าเขาได้ส่งต่อแล้วครับเพราะเรื่องต่อมาที่ตามคุณลุงป้อมยามหรือตำรวจป้อมยามขึ้นมาเนี่ยนั่นคือวันพีซครับ
อ่า
เพิ่งฉลองยี่สิบปีเหมือนกันแล้วก็ถึงเกิน
หนึ่งพันตอนแล้ว
เกินหนึ่งพัน ตอนไปแล้วเช่นกันครับเพราะนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดซึ่งในเรื่องก็คือคุณน้าไม่แบบ
ครับ
<laughs> อยากอ่านคือแบบไม่คือแบบยังเพิ่ง
คือมันจะเป็นมุกแบบเอ้าหายไปสิบเจ็ดปีกลับมาซื้อโชเนนจัมป์มาเอ๊ะตำรวจป้อมยามไปไหนอ่ะ
อ่า
ไอ้หลานบอกจบแล้วฮะจบแล้วไอ้เรื่องนี้จบได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออมันจะเป็นมุกเงี้ยเออ
<laughs> ถูกต้องนะครับรวมไปถึงแล้วความความเป็นจะเรียกว่าโอตะได้มั้งก็คือของน้าที่แบบว่าเรียนรู้ชีวิตผ่านเกม <laughs> ตอนแรกตอนแรกเข้าใจนึกว่านึกว่าจะไปเล่าเรื่องกับการใช้ชีวิตในต่างโลกมาให้ฟังนะอ๋อเปล่ากูเนี่ยแหละเรียนรู้จากเกมขึ้นมาทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องชีวิต
อ่า
<laughs> ผ่านเกมกับการ์ตูนคือเรื่องเล่ามาผ่านมา
แล้วแม่งเป็น fanboy เซกาที่แบบ
เออ
มึงมึงบูชาเทิดทูนเซก้ามากๆเออ
ใช่ นะครับแล้วก็มีการพูดถึงนะครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของอันดับของเกมเซกาให้เราคิดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเกมเองด้วยแล้วในในเรื่องเองเนี่ยเขาก็มีการบอกด้วยนะครับว่าตัวเกมที่ได้อันดับหนึ่งเป็นแฟนๆโหวตนะครับก็คือเกมที่ชื่อว่าถ้าจำไม่ผิด
ครับ ครับ
Eve Bird Error
ไม่รู้จักเหมือนกันผมอ่ะ
จริงๆมันมันเป็นเกมแนวเขาเรียกว่าถ้าภาษาพวกผมเรียกเกมแนวจีบสาวซึ่งในเรื่องก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่ามีความจุถึงสี่แผ่นครับแล้วก็มีเรทที่ค่อนข้างสูงซึ่งพระเอกในเรื่องตอนอายุตอนนั้นน่ะไม่สามารถเล่นได้
อ่าอ่า อ๋อมันเล่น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 ไม่ได้เพราะว่ามันไปตอนสิบเจ็ด
<laughs> และและนั่นแหละครับมันก็แบบแสดงอาการแล้วหน้าของหลานโอ้โหเวทเป็นคนน่ากลัวเลยเวลาเวลาน้าโกรธนี่คือน่ากลัวมากอันนี้เป็นมุกนะครับอย่างที่บอกว่าในเรื่องมันเป็นเหมือนแก๊ก
เออ อืม
นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงด้วยครับพี่โมอีกเรื่องนึงนี่ฮาจริง
ครับ อืม
คือเรื่องของความรักเขาน้าพยายามจะอธิบายความรักที่หลากหลายผ่านเรื่องอีวาเกเลียนครับ
อ่า แม่ง แล้วก็ไอไอไอเอเลี่ยนอะไรอีกเรื่องอ่ะที่เขาบอกเป็นรักแรกมันอ่ะ
อ๋อเอ่อเกมเกมชื่อว่า Alien Soldier
เออเป็นตัวตัวละครในนั้นเป็นรักแรกมัน
เออ เออ
แล้วมันปูมาแบบโอ้ไอไอหลานฟังไปก็อ๋อน่าจะเป็นเพื่อนสมัยมัธยมมั้ง
อ่า
หรือประถมเปล่าในในเกม
ใช่ครับผม
อืม
นั่นแหละฮะ แล้วนอกจากการเอา pop culture หรือว่าเกมของเซกาก็ได้นะ มาคุยให้เราฟังแล้วเนี่ยนะครับ ระหว่างนั้นมันก็จะขนานไปกับว่าไอตัวน้าเนี่ยไปอยู่ต่างโลกอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง เขาก็จะเล่าผ่านเรื่องราวของเขาให้ดูนะครับ
เออ
ก็มีความผูกพันอย่างที่พี่ชาโมบอกครับ นอกจากคนที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย เจอคนที่สองก็มี คนที่สองนี่อย่างฮาเลย คนที่สองนี่คือแบบอ่าอ่าอะไรนะ
ไอเผาน้ำแข็งอ่ะ
เผาน้ำแข็งที่เขาเฝ้าดาบน้ำแข็งอยู่อะ
เออ
ที่บอกว่าต้องไปเอาดอกไม้อะไรมาให้เหมือนเกมอาร์
อ่าตาม quest ตาม
พี จี
quest
เออแต่บอกว่ายุ่งยากฆ่าเองเลยดีกว่า
ก็เพราะเพราะด้วยความมันก็มีอธิบายอยู่ว่าเพราะว่าน้ามันน้ามันไม่ได้ชอบเล่นเกมแนวนี้
เออ
มันชอบเล่นแนวแอคชั่นหรือว่า beat 'em up อะเป็นหลักเออนะฮะลุยลุยด่านไป
เออเออ ครับผมก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวจะเกิดปัญหายังไงเอออยากให้เว้นไว้ไปอ่านเองแล้วกันนะครับแล้วสุดท้ายอีอีน้ำแข็งเนี่ยไล่ล่าเองเหมือนเดิม
เออ ครับ
<laughs> คือคือไอ้คนแรกก็โหดไอ้คนที่สองนี่อย่างโหดเลยนะเออนะครับผมประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับ ต้องต้องบอกว่าการดำเนินเรื่องแบบนี้มันมันน่าสนใจดีตรงที่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเราอ่านมาสองเล่มเราก็แบบเฮ้ยอยากรู้แล้วว่าสุดท้ายก่อนที่ตัวน้ามันจะกลับมา
อืม
มันเป็นยังไงเรื่องราวที่โลกนู้นน่ะมันเป็นยังไงจบยังไงด้วย
ครับ
แล้วก็การใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันต่อเนี่ย
อ่า
มันจะไปจบลงที่ตรงไหน
ครับผม
เออเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีประเด็นอ่าตัวละครที่สามมาก็คือเพื่อนสมัยเด็กของตัวหลาน
เออ
เออนะครับผมที่ดูทรงก็แบบอาชงแหละว่าเป็นนางเอกแล้วก็แบบตัวน้านี่น่าจะเป็นแบบตัวในการช่วยสานสัมพันธ์
อ่า อ่า
อ่าแต่วิธีที่น้ามันใช้ก็จะน่ะไอ้นี่หน่อย แค่นั้นเองก็ตอนนี้เร็วเลยแบบเออมันจะมีเส้นเรื่องสองเส้นก็คือโอเคย้อนอดีตของฝั่ง
ครับ
ต่างโลกอ่าแล้วก็เส้นเรื่องปัจจุบันที่มันจะวิ่งไปเออว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนครับ
ครับ เออ นะครับผมก็เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละกันนะครับเพราะคืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้ตอนแรกแบบไม่คิดเลยนะเพราะเปิดมาลายเส้นมันแบบ
อืม ลายเส้นเอางี้ต้องพูดตรงๆลายเส้นในการวาดฉาก
ลายเส้นรับยากเหมือนกันนะ เออ
หรือการวาดแบบคือ detail พูดตรงๆเลยแบบอุ้ยนี่เด็กวาดหรือเปล่าวะหรือการ์ตูนอ่านบนเว็บอ่านแบบฟรีอ่ะ
เออ เออ เออ
ไอ้นี่มันพอแบบวาดฉากที่ตัวละครมันเก๊ก
เออ
หรือฉากตัวละครหญิงน่ารักน่ารักอ่ะ
อ่า
เออมันก็วาดดีๆได้นี่วะ
<laughs> มันเหมือนมันเหมือนว่าจะว่าให้จงใจให้ทุเรศก็ทุเรศเลยอ่ะเอออะไรอย่างนั้นนะครับเอ่ออย่างที่บอกไปครับว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ปูแบบไอ้นั้นมากมายเท่าไหร่มันจะจบเป็นแก๊กเป็นแก๊กนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองไปติดตามดูกันแล้วกันเผื่อจะถูกจริตเราเอาแค่ขำอะครับเอาแค่ฮาแต่สิ่งที่มันฝังอยู่ในนั้นอ่ะมันก็คือเรื่องราวที่ย้อนกลับไปให้เราได้คิดถึงแบบวันวานละกันเพราะจริงๆในเรื่องเนี่ยเอ่อซีนที่แบบว่าค่อนข้างลึกซึ้งก็คือซีนที่แบบว่าเป็นหลังอ่าน้ากับหลานที่อยู่กลางตรงกลางเป็นทีวี
เออ อืม อืม อ่า
คือต่อให้สิบเจ็ดปีผ่านไปเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมกันได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มันก็แอบมีอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ
อืม ก็แต่เรื่องวันนี้ผมรู้สึกสังหรณ์
อ่
หลังๆจะดราม่า
อืมอันนี้ก็อันนี้ก็น่าคิดนะแต่ผมว่าอย่าเลยพี่โมมึงทำผิดถึงสองครั้งแล้วอ่ะสองครั้งใหญ่ด้วยอ่ะไอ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 เรื่องไอเอาไปดูเองแล้วนะไม่อยากจะเล่าอะไรมากคือมึงสองครั้งอ่ะแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วโมคือครั้งแรกเนี่ยไอหลานด่ากันแทบเช็ดเม็ดแล้วครั้งที่สองนี่คือแบบน้ามึงเป็นตัวอะไรไปแล้วอ่ะเออจริงๆ
เออ อ่า เออ อืม ครับ
เออนะครับไปลองดูเองแล้วกันนะครับว่าน้ามันพลาดอะไรนะครับหรือมันตัดสินใจทำอะไร
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้แอบเล่าด้วยนะว่าตัวเขาเองเก่งขึ้นยังไงแต่เขาก็เก่งขึ้นจริงๆ
อืม
คือเขาเก่งขึ้นจนสามารถที่จะตั้งกวนอ่ะแล้วก็ไปตะลุยได้เหมือนกันนะครับยังไงลองติดตามดูแล้วกันนะครับกับยอดคุณน้าจากต่างโลกนั่นเองครับปัจจุบันนี้ออกมาสองเล่ม
อ่า ครับ อ่า สองเล่มนะฮะก็อีบุ๊กน่าจะขายก่อนเพราะว่ารูปเล่มเห็นอ่าทางฟินิกซ์เจ้าของลิขสิทธิ์
อ่า ครับ
เห็นบอกว่าน่าจะมาวันที่สิบเอ็ดวันวันที่เราถ่ายคือยังยังไม่ถึงอีกไม่กี่วันแต่เทปนี้ลงน่าจะขายแล้ว เออก็อยากจะเก็บในรูปแบบไหนก็ลองติดตามกันดู
เออ ครับผม
นะครับผมแต่ว่าวันนี้เรารีวิวกันในรูปแบบของอีบุ๊ก
อ่าแล้วผมบอกเลยนะครับว่า
เออนะครับ
อีบุ๊กนี่ย้ำเลยนะฮะมีตอนพิเศษให้ด้วย ซื้อเล่มสองมั้งซื้อเล่มสองแถมตอนพิเศษให้ด้วยอันนี้ผมบอกก่อนเลยผมไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อแบบเล่มจะได้หรือเปล่าโอเคครับก็ประมาณนี้กันละกันนะครับกับวันนี้ของเรานะครับ
ครับ
โอ เอส ฟาย Day นะครับอย่าลืมแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยครับคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับอ่านแล้วโอเคหรือเปล่านะครับแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ครับทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็นวันนี้สำหรับพวกเราครับทีมงานทุกคนไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ กูจะโดนกระทืบป่ะวะ
ทำไม
ตอนพิเศษอะ ไปเชียร์ให้เขา
เฮ้ยมันตอนพิเศษที่แถมมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าระดับเดียวกับ อ่า เอ็ม ซี ยู
เชดโด
เออที่เขาเล่น
กูเวอร์ลืมไปเลย
เล่นกันอย่างนั้นเลยเออเหมือน
เออสุดสุด
หลายๆเหมือนหลายๆเรื่องของ เอ็ม ซี ยู ที่เราดูในโรงหนังอะ
เออ
feel นั้นเลยใกล้เลย
ไปหาซื้อดู
ครับ